สวัสดีค่ะ ยายพินพาเลาะค่ะ มื้อนี้วันพระพาพี่พาน้องมาวัดป่าคลองธรรม บ้านท่าลาด ตำบลคำโคกสูง อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี พาพี่พาน้องเบิ่งว่ามื้อนี้ทางวัดเพิ่นมีการเฮ็ดอิหยัง พี่น้องเฮามาเฮ็ดอิหยังกันน้ออยู่นี่ ยายพินจะพาพี่พาน้องเบิ่งค่ะ อันนี้อยู่เทิงศาลาใหญ่เด้อ ศาลาใหญ่เสาไม้ตะเคียน 32 ต้นพี่น้อง มาเบิ่งค่ะ ว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาพี่น้องเฮาพากันเฮ็ดหยังค่ะ เฮ็ดอิหยังกันน้อค่ะ พี่น้องเฮา <laughs> เลือกฮวงข้าวพี่น้องร่วมแรงร่วมใจค่ะ มาจากบ้านใดน้อแม่ มาจากสามชัยพี่น้อง มาทุกสา มาจากหลายๆ อำเภอหลายๆ หมู่บ้าน แรงร่วมใจค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะ คุณแม่ ฝากแหน่เด้อค่ะ ยายพินพาเลาะค่ะ ยายพินพาเลาะค่ะ จ้า สายบุญเฮา คุณแม่ละว่าส่งฮอดจอดถึงสุผู้สุคนค่ะ ให้ได้บุญนำกัน ได้บุญกุศลนำกันค่ะ อันนี้คุณแม่เฮาอยู่ทางบ้านวังชัยค่ะ อันนี้ทางโซนบ้านวังชัยพี่น้อง ท่าลาดวังชัย คุณแม่เฮานั่นล่ะ คุณแม่แดง คุณแม่ไพ คุณแม่แปง แม่ยายพิน เอา อันนี้เพื่อนสาวของยายพิน คักดอก จ้า แม่สังแม่หวานหวานค่ะ คิดเป็นทานใจเป็นกุศลมาพร้อมครอบครัวค่ะ ส่งบุญส่งฮอดจอดถึงค่ะ ยายพินถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อ คุณแม่อาทางนี้ก็บุ้ย ว่าแม่นบ่พักจักเทื่อแล้วเนาะแม่เนาะ จ้า บ่พักจักเทื่อ มาซุมื้อซุมื้อ คุณแม่เฮาก็ได้ บ้านผู้ใหญ่บ้านคำโคกสูงเฮาพี่น้องพุ้นน่ะ สวยงามบ่ค่ะ สวยงามเด้ มัดแบบนี้ล่ะ คำว่ามัดน่ะพี่น้อง พาเบิ่ง จากฟ้อนข้าวงามๆ งามฟ้อนข้าวแล้วยังมางามเป็นมัด ก็ต่อไปก็สิพาเบิ่งเป็นเจดีย์ข้าวงามๆ อีกเด้พี่น้องพุ้นน่ะ อันนี้ขั้นตอนแรกของการสิประกอบการเป็นเจดีย์ข้าวค่ะ พาน้องเบิ่งมัดแบบนี้ ครอบแล้วก็ตัดนี่ล่ะพี่น้องเห็นบ่นี่ งามบ่พวกเจ้าว่า สวยงามค่ะ สำหรับคลิปนี้เลยนี่ยายพินก็สิพาพี่พาน้องเบิ่งส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ